เขียวนั่นแหละ
ครับผมเอาแบบสวัสดีครับเร็ว
อ่ะเออเอาหนูเอาไปใส่ โอ้ยเอาไม่ได้ของหนูมีแต่ขี้ดิน
ออกแบบมาหายังออกแบบ
ถ้ามันยางไปเบื้องหม่องสิลงนะ
บ่
นั่นตัวมีบันไดอยู่หัน
ไหน
นั่นบันไดเลยไปหันโทโทหนามมันเป็นบันไดลงไป
บ่พูด
มันมันเลิกได้มองนึงอ่ะ
พูดหมองห้อมๆพูด
ไอ้ลานี่เอาอย่างนี้ไปใส่ เอาอยู่บ่
เราคือว่าเพียงเทิงผุนเป็นยังไงบ่น้ำได้เทิง
ลงไปเอามองพวกคนพาเอา
อืม
อ๋ออันนี้มันเอาไม่ได้ลูกมันมีที่ใครน้ำเอาถือเอา
ป๊าป๊าถ้าชุดเปียกอ่ะ
ก็ไปเปลี่ยนลูก
แม่ผมทำชุดเปียกเลยนะ
นี่มาเล่นตรงนี้ก็ได้นี่นี่ลงน้ำไหลนี่มา
ถ้างั้นผมนั่งเลยนะ
นั่งเลยนั่งเลย ระวังลื่นล้มแค่นั้นล่ะ
โอเค ขอหนึ่งดอก วะ
ระวังลื่นระวังลื่น
รองเท้าคอย
เอานี่นั่งตรงนี้ก็ได้เนี่ยระวังลื่นนะค่อยๆเดินลงไปน้ำน้ำนั่นน้ำเห็นบ่โอ้ยบ่ท่านเหยียบบ่มั้งไงเนี่ย
อืมเจ็บ
เจ็บบ่
ไม่เจ็บ มันไม่หนามอ่ะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อืมมันหนูกลัวตรงนี้มีหนาม
ไม่มีนี่พ่อดูให้แล้วไม่มีนั่งตรงนี้ได้มานั่งเลยนี่ลงลงลงตรงนี้ได้เลยเนี่ย ใส่รองเท้าลงไปเลย
ทางพักดู
มาพ่อจับมือ ซีครับซีบอกบอกเพื่อนๆหน่อยซีเรามาเล่นซี
มาเล่นเค ค่ะ
ระวังลื่นนะครับ อืม
ทำนี่นะพี่
ระวังลื่นระวังลื่น
อุ้ย เต็มเลยตะกร้าอยู่ไหน
ระวังลื่น
ไปเลยแบบ ลงไปข้างล่างไปลุกขึ้น
หาอะไรนะหาเทา
ใส่รองเท้า
โอ้ระวังเหยียบหอยมาใส่รถ
เอาเป็นไหมเหรอ เดี๋ยวก่อนล้างออกก่อน
<laughs> เจ็บเท้าเจ็บเท้า สาหร่ายทะเลเฮ้ยสาหร่ายยังออกแบบ
นั่งไปเลย
ไม่นั่งไม่นั่ง
ไม่นั่งยืนขึ้น
นี่ด้านนี้มันเย็นอยู่
มันลื่นไหมไม่ลื่นไหมหนูเดินดีๆลูก ดากเปียกล่ะ มาหาเท่าก็ปูครับ ระวังมือด้วยลูกเด้อ
วันนี้ได้จับเทาแล้ว
ระวังลื่นระวังลื่นมันเป็นโขดหินระวังลื่น นั่นนั้นว่าปูเหยียบยังละเอิดอะไร
อยาก
เหี้ย <laughs> มันสกปรกไปแม่ไปนู่นนู่นไปนู่นลึกลึกลึกผุดไว้แล้วฮะปูก็ค่อยยาง เดี๋ยวมือน ก็ค่อยยางเด้อก็ค่อยยาง อืม
เรียนมาก
เบา
มันดื้อดื้อบาบัว
อ้าว ไปยังไงครับ
อ่ะ
ตึกยา
บัว
พุ่นบ่ โอ้เขาไปเรื่อยพุ่น
ๆโอ้ย ด้านหน้าบ้านห่อน
พุ่นยังนะอยู่เลิกๆพุ่น
หนูไปโน่นแล้วนะ
บ่เลิกเด้อคุณ เดี๋ยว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 
ระวังลื่นระวังลื่นจะเพิ่งเดินน้ำมันจะขุ่น
น้ำมันเย็นอยู่นี่แถวนี้น้ำมันเย็นอยู่ น้ำร้อนเอาไม่ได้ตรงไปลึกลึกลึก
นี่
มันสกปรกแล้วตรงนี้ไม่ได้ลูกนี่อยู่กับปูหุ่นเร็วยางไปหาปูไปถือกระตาปูไป มันน้ำคุณหมดแล้วมันยางคุณ
ถอดรองเท้าหรือเปล่าถอดรองเท้าก่อนก็ได้
หนูกลัวมันเหยียบอ่ะ
มันเหยียบน้ำแล้วอยู่หันมันหันนี่
อุ้ยตอนที่ลงกับคุณที่ตึงแฮ
ว่าย่างผมไปเป็นคุดหันมาจาก
เอออย่าเพิ่งใส่ ปูจะล้างก่อน
นี่ด้วย
อย่างล้างไม่ดีหรอกเหมือนปู
เห็นไหมหนูเอามา
หนูจับยังไงไม่รู้
ไหนแบบโชว์ดิ โชว์พ่อหน่อย โอ้ยเด็กหน่อยกวนอยู่ดากปูแล้วเด็กหน่อยพุ่นมุดเข้าดากปูละบาด <laughs> เอาให้ปูแล้วนั่น
โอ้ยเท่าเนี่ยได้เนาะ
อืม
ดีดีดี
อืม
โอ้คือเจ้าเลยไงล่ะ
อยากจะฟังยานไปก่อนปูที่ล่ะ
หยางติดโอ้ยเทาติด
เออโอ้
เฮ้ยเหยียบเทา เทาจะกินได้ไหมว่าคนเหยียบไป
ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้
ใส่รองเท้าแล้ว
ไปไปโน่น
เดี๋ยวค่อยเดินมานี่เร็ว
เร็ว
โอ๊ย
มามา
ช่วยหน่อย
ใส่เราเพิ่นไปใส่เรา
ทำไมทำไมทำไมหนูเหยียบทำไมหนูโดนเหยียบ
หืม
เพิ่นขึ้นไปหันบ่
งั้นวันน้องอยู่ทางหัน นั่นโลดเลยไปหันเป็นน้องอันนั้น น้องยังสักอย่างอ่ะ บอกหอยไหน
ขึ้นนี่บ่ เขาขึ้นนี่บ่
ออกหอย
บอเกิดผุด
ป๊าป๊าระวังเหยียบหอยนี่
เออโอเคป้าป้าดูอยู่ มาพอจับมือกันจับมือกัน
ป๊าป๊า
อืมพ่อกับพ่อได้สิ
หนูขอไปพักก่อน
อย่าไปแลนอย่าแลนอย่าแลน
ขอพักก่อน
เออพักก่อนเออ อะไรเข้าเท้า
โอ้โหเทา
เท้าเข้าเท้า
เล่นต่อ
มามามาจับมือกันจับมือกันค่ะ ต้องจับมือ
แค่นี้แค่นั้น
อ่าเดินไปเดินไม่ลื่นนะ
นู่นไปดูนู่น
หญ้าอยู่พุ่นครับ
ใช่
หญ้าอยู่เลือกๆพุ่น
ยังไงเทา
มันตัวนี้มันไม่ได้ลูกมันหนามันตื่นโพด
ยังไงเทา
อันนี้ก็ไม่ได้มันตื้นเป็นสกปรก
อุ้ยยังไงของกู
ยังไงครับ เออ ไม่ต้องไปหรอก
นี่อะไรอ่ะ ป๊านี่อะไร
หิน
เนี่ย
สาลาย
ตับได้ไหมเนี่ย
ได้จับได้
เนี่ย
เอาเดินลงมา น้ำแห้งคักจ้ะดิ อยู่เทิงบนสิบ่มีบ่
นี่
ระวังมือระวังมือ
มามาแบกแบกแบกไปน้ำหนักไหม
อุ้ยนั่นนั่น มาจับมือกันพ่อเอาทางนี้
ผมจะเล่น
เออเล่นอยู่ก็หูอยู่ว่าเล่นน้ำมันจับมือพ่อได้ผุนปูจะพาไปผุนมาจับมือ
มามามาลงไป เดี๋ยวปู่จะจับเอามา
มันมันมันลึกไหมอ่ะ
ไม่ลึกไม่ลึก
โอ้ยมาดูปลาเล็กนี่ปลาน้อยๆนี่เห็นไหม
ไปด้วยกันค่อยๆไปค่อยๆไป
เห็นไหมเหรอปลาน้อยๆนี่
เดี๋ยวมันลื่น
มันส่ง
เห็นไหมปลาตัวน้อยๆ
เดี๋ยวมันลื่นเดี๋ยวมันลื่นเอาให้ปูจับมือ
ลูกกระโดดมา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 
เอาโอ้ยนั่นนั่น
มาจิจับเอา เห็นไหมปลาตัวน้อยๆเห็นไหม
ไปแล้วปูกับหลาน
เห็นไหมปลาตัวน้อยๆโน่นโน่นโน่น
มวนคัก ค่อยย่างลูกค่อยย่าง
มันเหมือนน้ำตก
เหมือนน้ำตก
อืม มันลื่นมากเลย
น้ำตกที่ไหน
ลืมใส่รองเท้าลงมาด้วย
น้ำน้ำคลอง
น้ำคลอง
น้ำเท
บรรยากาศครับผม น้ำเซ่ อากาศกำลังดี ครับมาเที่ยวได้เด้อครับเด้อพี่น้อง
มันไม่เค็มนะนี่
ฝากติดตามน้องออกแบบด้วย
น้ำจริง
ครับผมกับพ่อแทน ดูบรรยากาศครับรอบๆครับ โขดหินท่าเสียวครับเขาเอิ่น ท่าเสียว
น้ำใสสะอาดจาก
มาหาเท่าครับ สาลาย เท่าไปลาบ ลาบเท่าลาบเท่า
ลาย
หนามลึกๆนะครับตั้งแต่สะอาด
ยาก ยากเลย
นี่ครับเขียวๆเนี่ยครับเท่า แต่พวกนี้มันอยู่อ่าตืดในเขาบ่เอาครับผม
เข้างานนี่มันถึงหลายงานมากเลย
โอ้แต่เจ้าก็งาม
มีอ่ะ ไม่สวย
มันมีไข่น้ำ เอาเลิกๆจังว่าเป็นไข่น้ำ
นี่ว่ามีกี่ฝุ่นได้ดิมึงติ สวยไหมคุณ
ครับฝากติดตามนะครับผมกด subscribe กดไลค์กดแชร์น้ำนะครับฝากคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์เรียนน้ำกันเด้อทักทายกันได้ครับ เอาแบบบ๊ายบายหน่อย
ลุกขึ้น
บัว
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ